สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เป็นช่วงเช้าวันที่ 23 กันยายน 2564 ครับเมื่อคืน ก็ได้รับทราบผล ประชุมของ FOMC ทางคุณพาเวลแถลงออกมาแล้วนะครับตอนตี 1นะครับ ก็ทำให้ทองคำร่วงลง ตอนนี้ยืนอยู่ที่ประมาณ 1764 นะครับแนวโน้มจะลงต่อได้ไหมเดี๋ยวเราจะมาดู ทิศทางกันนะครับ จากผลประชุมของทาง FOMC เมื่อคืนก็สรุปว่า อัตราดอกเบี้ยคงเดิมนะครับแล้วก็ กำหนดแผนทำ taper ยังไม่ชัดเจนนะครับ อันนี้มันก็เลยทำให้ตลาดหุ้นเมื่อคืนมันดีดขึ้นไปได้ ส่วนราคาทองคำเนี่ยดีดขึ้นไปได้แป๊บหนึ่งแล้วเนี่ยมันก็โดนทุบลงมาเดี๋ยวเราจะไปดูที่กราฟกันอีกทีหนึ่งนะครับจริงๆแล้ว ข่าวเล่นเรื่องของการ เสียงแตกของทางเฟดนะครับว่ามีแนวโน้มที่อยากจะเห็นการเพิ่มอัตราดอกเบี้ย เร็วกว่ากำหนดนั่นเองนะครับแต่จริงๆแล้วผมว่ามันเป็นแนวต้านที่สำคัญเท่านั้นเองก็เลยมีการทุบ แล้วก็เทขายลงมานะครับ ส่วนวันนี้ นอกจากทองคำที่เทรด เพื่อนๆที่เทรด EURUSD นะครับอยากให้ดูตัวนี้ด้วยนะครับอย่าเพิ่งลืมนะ ถึงแม้ว่าเมื่อคืนเนี่ยดอลลาร์มันจะแข็งนะครับยูโรมันจะอ่อนแต่ว่าถ้าตัวเลข PMI ของทางเยอรมันออกมาในช่วงบ่าย 2:30เนี่ย มันออกมาดีนะครับมันก็ทำให้ยูโรมันแข็งค่าขึ้นไปได้ในช่วงระยะสั้นนะครับอันนี้คือระยะสั้นเนาะย้ำก่อนแต่ยังไงก็ต้องติดตามข่าวตัวนี้ด้วยนะครับ โอเคคราวนี้มาดูอัปเดตกราฟเอาแนวรับแนวต้านก่อนนะแนวรับแนวต้าน 1779 นี่ถูกใช้ไปแล้วลบทิ้งนะ เมื่อคืนเขาวิ่งทะลุ 1779 แล้วก็ไปถึงประมาณ 1788 แถวๆนี้ครับแล้วก็โดนทุบลงมาใหม่ แต่มันมีความน่าสนใจก็คือ 1788 เนี่ยมันจะเป็น ฟิโบ 50.0 นะครับ ของสวิงนี้นะ 50.0 แล้วก็ Stochastic Overbought ด้วยนะครับก็มีโอกาสถ้าเพื่อนๆเข้า sell zone นี้นะครับหรือเข้า sell zone 38.2 เนี่ยก็คือน่าจะเก็บกำไรได้แล้วแหละ แล้วก็มีความน่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับตัว Stochastic อันนี้เป็น Time Frame 4 ชั่วโมงเลยนะ Sto ก็อยู่โซน Overbought ใช่ไหมครับส่วน MACD เนี่ย เกลี่ยเข้า อยู่แถวเส้น reference 00 ตำแหน่ง ที่ประจวบเหมาะแบบนี้มันเป็นตำแหน่งที่น่าที่จะเปิดออเดอร์เข้า sell มากๆจากสภาวะตลาดที่เป็น bearish แบบนี้ อันนี้เป็นเทคนิคที่เอาไปปรับใช้ได้นะครับ อันนี้ดูเทคนิคล้วนๆ โดยไม่ได้สนใจข่าวนะ แต่ว่าถ้าข่าวชน stop loss ก็ชน stop loss ดังนั้นบางครั้งที่เพื่อนๆเทรดนะครับ ผมก็มองว่าเรา ดูข่าวเป็น guideline ในเชิง policy แต่ว่าถ้าข่าววันต่อวันเนี่ย ไม่ต้องไปสนใจมันมาก เพราะว่าถ้าเราดูมันเยอะๆเนี่ยมันจะเครียดนะครับ เครียดกับกราฟนี่แหละ ดังนั้นให้ยึด strategy ของตัวเองเป็นหลัก ถ้าแพ้ก็คือแพ้ชนะก็คือชนะ แต่ก็ต้องเลือก strategy ที่มันมี winning ratio เยอะๆ แล้วก็ ไม่เยอะมากก็ได้ แต่ว่า risk reward ratio เนี่ยขอให้มันมากเข้าไว้ คราวนี้มองตลาดยังไงจากสภาวะตลาดที่เป็นขาลงเมื่อคืนนะครับ ก็มองว่าเช้านี้น่าจะสามารถ rebound กลับขึ้นไปจากสภาวะตลาดหุ้นเอเชียที่มันเป็น risk on นะครับ เป็นเขียวเนี่ย ก็ในใจคาดหวังอยากให้เขาลงมาถึง low เดิม ประมาณ 1740 อันนี้คาดหวังไว้นะครับ หรือต่ำกว่า low เดิมก็ได้นะครับ นี้จากสภาวะถ้ามันเป็นไปตามที่คาดหวังตัวนี้เนี่ย ก็เล็งจังหวะที่จะเปิด buy ในอนาคตนะครับ เพราะว่าสิ่งที่เราจะได้เนี่ยจากตัวนี้ ผมมองว่ามันน่าจะเป็น divergence ได้นะครับ ส่วนนี้ แล้วก็ MACD ก็น่าจะแบบนี้ ส่วน Stochastic ก็คงจะลงมาที่โซน oversold ได้ ดังนั้นในภาพยาวๆ อาจจะประมาณสัปดาห์หน้าหรือ 2 สัปดาห์เนี่ย ก็หาจังหวะเข้าเปิด buy จากสภาวะตลาดที่ลงมาเยอะแล้ว ดังนั้นช่วงนี้จะไม่เปิด sell แล้วนะครับ เราจะ รอ divergence เพื่อหาโอกาสที่จะเข้า buy นะครับ แล้วถ้าสมมติว่าเราอยากจะเปิด sell แบบเปิดสั้นนะครับสำหรับวันนี้คือเปิดแล้วปิดภายในวันหนึ่งเนี่ย เราควรจะรอตรงไหนนะครับ ก็ใช้ Fibo ตัวนี้ได้ แล้วก็ให้ลงไปดูที่ time frame 30 นาที หรือ 1 ชั่วโมงนะครับ time frame ใด time frame หนึ่ง ให้เขา rebound กลับขึ้นไปก่อนนะครับ แล้วก็ stochastic ขึ้นไปข้างบนโซน overbought ซึ่งมันอาจจะตกเป็นช่วงบ่ายๆนี่แหละ บ่ายๆเย็นๆนะครับ น่าจะถึง แล้วก็เล็งไว้แถวๆนี้ครับ 38.2 ประมาณ 1770 หรือ 50.0 1774 61.8 1777สรุปทองคำนะครับ วัน 2 วันนี้ก็เน้นเปิด sell ไปก่อนนะครับ จากสภาวะ ตลาด แล้วก็ในระยะยาวรอเปิด buy จะสวยกว่านะครับทำไมถึงรอเปิด buy สิ่งที่เรารอคืออย่างน้อยรอ low เดิมแล้วก็รอ divergence นะครับแล้วก็จากสภาวะตลาดสวิงก่อนหน้านี้ที่เขาวิ่งขึ้นแบบนี้นะครับ ตัว price action ตรงนี้มันค่อนข้างจะแรง ดังนั้น มันมีโอกาสเป็นไปได้ว่าการย่อตรงนี้มันเป็นการย่อปรับฐานใน time frame ที่ใหญ่ขึ้น เช่น time frame day 1 อย่างเงี้ยนะครับ ก็มองว่า มันน่าจะ เนี่ยกราฟใหญ่ขึ้น time frame day 1 เป็นการย่อ ปรับฐานในกรอบ time frame day ซึ่งตอนนี้มันป้วนเปี้ยนอยู่โซน oversold ละนะครับก็เดี๋ยวจุดอดใจรอนิดนึง รอ divergence ก่อนค่อยหาจังหวะเข้า buy นะครับ อันนี้คือทองคำ ถัดไปเป็น EURUSD นะครับ EURUSD จะใกล้เคียงกับทองคำแต่ว่าจะไม่ได้เหมือนกันเป๊ะซะทีเดียวนะครับ มุมมองส่วนตัวผมตอนนี้ผมจะไม่หาจังหวะเปิด sell แล้วนะ EURUSD ผมจะเปิด buy ถึงแม้ว่าคืนที่ผ่านมาตัว ดอลลาร์มันจะแข็งค่าเมื่อเทียบกับยูโรนะครับอย่างเช้านี้ก็เริ่ม rebound กลับขึ้นไปแล้ว ก็ยังไม่ได้เข้านะครับ ด้วยเหตุผลว่า รอเขาย่อลงมาอีกนิดหนึ่งจริงๆ เมื่อคืนผมไม่ได้ตั้ง pending order ไว้ เพราะว่าตอนนี้ เราเห็น divergence time frame 4 ชั่วโมงแล้ว 1 ครั้งนะครับ ตรงนี้เนี่ย divergence time frame 1 ชั่วโมงแล้ว 1 ครั้งก็ มีโอกาสที่เขาจะย่อตัวกลับขึ้นไปไกล แต่ผมมองว่ามันน่าจะยังไปได้ไม่ไกลมากนะครับ จากสภาวะ divergence ครั้งที่ 1 ก็ ใจเย็นๆนะครับ เราหาจังหวะเข้า buy รอให้เขาลงมาอีกนิดนึงก่อน นั้นตำแหน่งที่มองไว้เนี่ยคือตรงนี้ ตรงนี้นะครับ EURUSD ที่จะเข้า buy เนาะ ตำแหน่งแรกเข้าถึงแล้วนะครับ ก็ตกลดไป 1.1668 เดี๋ยวขยับให้มันใหญ่ขึ้นดูชัดเจน ตรงนี้นะครับเป๊ะเลย แต่แล้วดีดเลย ก็ทำไมมันถึงเป็น 1.1685 ตรงนี้ เพราะว่าถ้าเราจับสวิงตัวนี้ผมก็มองว่ามันน่าจะมี divergence เกิดขึ้นแล้ว อันนี้เป็น Fibo 127 แต่ว่าในมุมมองส่วนตัวมันยังไม่ได้สวยมากที่อยากเข้า buy นะครับ ตัวเลขที่อยากได้จริงๆ คือประมาณนี้ ประมาณนี้ 1.1666 แถวๆนี้ ซึ่งใกล้เคียงกับ low เดิมเขา แล้วก็เป็น Fibo 161.8 ไม่รู้เขาจะลงมารับเราหรือเปล่า แต่ว่าคาดอยากได้ตรงนี้แล้วก็ แนวเนี้ยมันจะเป็นแนว confluence กันกับเส้น channel line สีแดงตัวนี้ที่ขีดเอาไว้ด้วยครับ ถ้าเข้าตรงนี้ได้มันจะสวยมาก แต่ว่า ก็ต้องลุ้นกันว่าเขาจะลงมารับเราไหม อันนี้คือกรณีที่จะเข้า buy ทีนี้มันจะมีโอกาสเกิดแบบนี้ได้ด้วย ถ้าสภาวะ ช่วงบ่ายนะครับ ตลาดยุโรปออกมาแล้ว ผลตัวเลขของเยอรมันออกมาไม่ดี ออกมาดีเกินคาดนะครับ สมมติออกมาดีเกินคาด แล้วก็ เขาสามารถที่จะทะลุ low นี้ลงมาได้นะครับ low นี้นะ 1.166 ตัวนี้นะครับ ถ้าทะลุลงมาได้เนี่ย สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องดูคือดู price action ที่มันเกิดขึ้น คือถ้าทะลุลงมาได้แล้วดีดกลับขึ้นไปทันทีเนี่ย มันแปลว่ามันเป็น false break นะครับ แต่ถ้าเขาทะลุลงมาแล้วภายในวันนี้หรือวันพรุ่งนี้เนี่ย เขายังสามารถที่จะยืนราคาต่ำกว่า 1.166 ได้ แปลว่าเขามีโอกาสที่จะลง ต่อยาวมาถึง 1.160 เลยนะ ดังนั้นช่วงนี้เป็นช่วงของ Key Level ที่สำคัญนะครับ ถ้าเข้า buy แล้ว ถ้าเขาทะลุลงมาข้างล่างแล้วค้างอยู่ข้างล่างเนี่ย ก็แนะนำให้ถ้าย่อขึ้นไปก็ cut loss ได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอลุ้นให้เขาลากยาวลงมาถึง 1.160 นะครับ แล้วก็เปลี่ยนมุมมองเป็นขา sell ได้เลยนะครับ ส่วนถ้าเป็นมุมมองรายวันสำหรับ EURUSD ในวันนี้นะครับ ก็ มองว่าขา sell เป็นต่อนะ ก็ถ้าเขาย่อแล้วก็หาโอกาสเปิด sell ถ้าเป็นเทคนิคผมก็รอให้ Stochastic เนี่ยขึ้นมาโซน overbought ก่อน ซึ่งตอนนี้ถึงแล้วนะครับ ในกรอบ time frame 30 นาที หรือ time frame 1 ชั่วโมงนะครับ ถ้าได้ 1 ชั่วโมงเนี่ยจะเจ๋งมาก แต่ว่าถ้า ไม่ถึงอย่างน้อยก็ต้อง 30 นาทีนะครับ แล้วโซนแนวต้านที่เราเลือกก็จะมีตัวนี้นะครับ 38.2 ประมาณ 1.171 นะครับ 50.0 1.172 แล้วก็ 61.8 1.1728 ประมาณนี้ก็ถ้าจะเปิด sell นะครับ ก็พิจารณาตามโซนนี้ให้เข้าเงื่อนไขก่อน ถ้ามันจะสวยที่สุดเนี่ยก็คือ Sto อยู่ overbought แล้วก็ MACD เนี่ยก็ควรจะเกลี่ยเข้าใกล้เส้น reference 00 ให้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ค่อยๆแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ ขึ้นแบบอืดๆช้าๆนะครับ ก็มีโอกาสที่จะเปิด sell แล้วชนะตลาด แต่ถ้าช่วงบ่ายข่าว ตัวเลขของทางเยอรมันออกมาดีเนี่ย มันจะไม่ค่อยเป็นอย่างนี้แล้วนะ มันจะดีดปึ้งขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับดังนั้นก็ ให้ระมัดระวังนิดนึงกับข่าวในช่วงวันนี้นะครับสำหรับ EURUSD ก็จบแล้วทั้งทองคำและ EURUSD สำหรับบทวิเคราะห์ที่มันละเอียดกว่านี้ ก็จะมาเล่าอีกทีให้ฟัง ก็จะมาเล่าให้ฟังอีกทีในวันเสาร์เหมือนเดิมนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงจบประมาณเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตาม สวัสดีครับ